มันหยุดยาว
นี้นะครับ เรามาที่ สวนขุ
ซับ
นทรัพย์
ขุม
ขุน
ขุนขุมขุม
ขุม
ขุม
ไม่ใช่ขุน
มอม้านี่เขาเขียนป้ายว่ามอม้า
เหรอ ขุมทรัพย์
ตอนแรกก็งงกันอยู่
คลองมะเดื่อนะครับวันนี้ฝนตกนิดหน่อยบรรยากาศกำลังดี
สบายๆเรามี tarp
มีครับ
เรามี tarp เรามีอะไร
เรามีเต็นท์
แล้วก็น้ำใสเย็น
น้ำใสเย็นน่าเล่น
น้ำไม่ลึกมากก็เล่นได้สบาย
เราจะค้างหนึ่งคืน
ครั้งหนึ่งคืนไป1 ปี คลิปนี้เราก็นอนด้วยรถไฟฟ้า
แล้วก็มีเต็นท์มีรถไฟฟ้
เออ
มีเต็นท์มีรถไฟฟ้าเต็นท์ก็ลำบากหน่อยเพราะไม่ได้บอกเขาว่าไม่มีไฟ
า
น่าจะบอกกูสักหน่อย
ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวยกตัวนี้
ไฟอะ
เข้าไปในเต็นท์
มี
เดี๋ยว
เอา
พัดลม
ก็นอนหนาว อ๋อหมายถึงไม่มีไฟฟ้าเหรอ
ให้ปากสั่นเลยเอาตัวนี้เข้าไปอ่ะ
ไม่ได้บอกว่าไม่มีไฟฟ้าเหรอสัตว์
เอา
ไม่ก็มีตัวเล็กไง
รถฟาร์มก็ VTL ได้นี่ไง
นั่นไง
ฮะ
แค่ตัวพัดลมตัวนี้ก็เย็นแล้ว
ปลั๊กอยู่ฝั่งนู้น
แล้วมันก็ไม่มีปลั๊กต่อมา
ตัวน้อยเข้าไปไม่เดี๋ยวตอนเย็นตอนมืด
อันนี้นะแล้วก็อาหารสั่งได้
มันก็เย็น เย็นนะเนี่ย
ที่นี่เลยมีเมนูอาหารนะครับแต่ก็ไม่เกิน 6 โมง
เปิดเมื่อกี้เนี่ย ไม่หมายถึงเดี๋ยวดึกมันก็เย็น อากาศมันไม่ได้
ไม่เกิน6 โมง
ค่ะใช่อากาศมันเย็น
ก็เป็นอะไร
โอเค
พูด
ที่ดี
บรรยายต่อเนื่องสิขาดตอนแล้วน่ะ
บรรยายต่อเนื่อง ก็เป็นอะไรที่ดีซุ้มละ200 บาท เราก็เลือกซุ้ม
ซุ้มเป็นอย่างโน้น
เราก็เลือกซุ้ม
ติดตามน้ำ
ซุ้มละ 200 บาทเราก็นั่งนะครับแล้วแต่เขาไม่ได้คิดค่าหัว
คิดเป็นค่าซุ้ม
เอาสี่ก่อน
อะไรครับเนี่ย
ลงมาดิ เอาถูกตัวได้เลยอันเนี้ย
หนาว เย็น
ดีตอนเช้านะครับ นี่ แม่บ้านทำ ข้าวต้มไก่
ต้มไก่ฉีก
ห้าดาว
ไก่เหลือ
เป็นการ
ต้มไก่เหลือ
mix and match
เมนูวันนี้ข้าวต้มไก่เหลือ
ซุ้มเรายังดีอยู่อันนี้มึงดับไฟหรือ มีหมอกบนภูเขานะครับ
คั่วไส้กรอก ไส้กรอกอีสาน
กับข้าวเยอะเลยนะครับ นี่เป็น ข้าวต้ม
ผมเดา
สุดท้าย
ดีนะมันมีอยู่ในรังใช่ไหม
ใช่
ไข่ลวกไข่ลวก
ไข่ลวก
ดูดิมันจะลวกไหม
ผัดแหนม
แหนมผัดไส้กรอก
ข้าวต้มไก่ข้าวต้มไก่
ต้มไก่เหลือ
ไก่ลวน
ไก่คั่วไก่เหลือลวน หมูยอ
หมูยอน้ำพริกปลาร้า
โอ้โห
พริกมา นี่เรามีข้าวไอ้นี่นะถ้าไม่เอา
ลวกไหม ลวกไหม
ลวกอะไร
ข้าวต้มนะมีข้าวสวย
ไม่รู้เขาทำยังไง
ก็ผ่ากลางดิ เออลวก
ลวกจริง
ต้องมีแก้ว
ลวกมือเลยลวกมือเลยใช่ไหม
ก็ตอกใส่นี่เลยแล้วเอาช้อน เออ
เออนี่ไงใส่นี่เก็บ
ถังขยะ
ถังขยะนี่ ไข่ลวกของแท้
มันต้องใส่แก้วนะปกตินะ
ใช่ต้องซื้อก็มีนี่แก้วอยู่
ปึ๊บ
ไปหาไม่เจอกินข้าวต้มไหม
ช้อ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 
เออ ถึงปะ
นี่ขาดพริกไทยนะครับ
ไม่มีพริกไทยเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมมา
กินไหมพี่ตั้ม
เราไม่รู้
ต้มไหม พี่รีบกินก่อนเขาเลยอ่ะ
นี่เอาข้าวต้มใส่ก็โอเคเลยนะ
เออใช่ไข่ลวกข้าวต้ม
ไม่ได้กินข้าวต้มเลย
ระวังลื่นนะ ไม่เอา มันจะลอยไปใช่ไหม
ไม่เปล่ามะนาว
นั่งนานไม่ได้เดี๋ยวเบื่ออีก
เผื่อมันจะได้ขัดออก
โอ้นี่ ดูผิวเนี่ยปกติไม่ใช่สีนี้นะ
เดี๋ยว ลองดู
มื้อเที่ยงครับมื้อเที่ยง
หมู ทอดหมูเขาเรียกว่าหมูอะไรวะหมูสเต็กหมูสเต็ก ประเภททอดนะวันเนี้ย
เบคอนไข่ อ๋อเรามีน้ำจิ้มอยู่
จิ้มอะไรน้ำจิ้ม